สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบริษัทแห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือถ้ามองเผินๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นบริษัทธรรมดาธรรมดา แต่ลึกลงไปแล้ว โอ้โหกำลังจะพลิกโฉมตัวเองไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญเลยของบริษัทที่เรากำลังจะพูดถึง CHOW บริษัทที่เรียกได้ว่ามี สอง บุคลิกซ้อนกันอยู่อย่างชัดเจนมากๆ คือในด้านหนึ่งนะครับ CHOW ก็คือผู้ผลิตเหล็กแบบที่เราคุ้นเคยกันดี แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นผู้พัฒนาโครงการพลังงานสะอาดระดับอินเตอร์ที่กำลังโตเร็วมากๆเลยครับ แต่จุดที่มันพีคก็คือตรงนี้แหละครับ ลองดูสัดส่วนรายได้สิครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากเหล็กล้วนๆเลยนะ แต่เชื่อไหมครับว่าอนาคตทั้งยวงของบริษัทเนี่ยเขาเดิมพันกับธุรกิจพลังงานทั้งหมดเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝั่งธุรกิจดั้งเดิมของเขากันก่อนดีกว่า ว่าเป็นยังไง ธุรกิจเหล็กนี่แหละครับ คือแกนหลักดั้งเดิมของบริษัทเลย เป็นเหมือนเครื่องจักรสำคัญที่ปั๊มเงินสดหล่อเลี้ยงบริษัทมาโดยตลอด คือเขาจะผลิตเหล็กแท่งยาวนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเตาหลอมไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำหรือ อี ไอ เอฟ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพสูงมากในการเปลี่ยนเศษเหล็กให้กลายเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างครับ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของธุรกิจเหล็กเขาก็คือโมเดลแบบ โอ อี เอ็ม ครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการรับจ้างหลอมเหล็กให้ลูกค้านั่นแหละครับทำให้มีรายได้เป็นค่าบริการที่ค่อนข้างแน่นอน โดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงกับราคาเหล็กในตลาดโลกที่ผันผวนแบบสุด ๆ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ธุรกิจนี้ก็กำลังเจอความท้าทายครั้งใหญ่เลย โดยเฉพาะการแข่งขันจากเหล็กราคาถูกที่ทะลักเข้ามาจากจีน ซึ่งมันก็ไปบีบอัตรากำไรให้ลดต่ำลงเรื่อยๆ และนี่แหละครับ คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ CHOW ต้องเริ่มมองหาเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง และเส้นทางใหม่ที่ว่านั้นก็คือธุรกิจพลังงานหมุนเวียนนี่เองครับ ซึ่งถูกวางตัวไว้ให้เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตตัวจริงของบริษัทในอนาคต ภายใต้บริษัทลูกที่ชื่อว่า Tro Energy นะครับ เขาไม่ได้ทำแค่ผลิตไฟฟ้าขายอย่างเดียว แต่ยังรับเหมาก่อสร้างโครงการโซล่าร์ให้คนอื่นด้วย แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ เขามีกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก ๆ ที่เรียกว่า Asset Recycling หรือการหมุนเวียนสินทรัพย์ครับ กลยุทธ์นี้ก็คือพอพัฒนาโครงการจนเสร็จ เปิดใช้งานได้แล้ว ก็จะขายโครงการนั้นออกไปให้กับนักลงทุน อย่างพวกกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อระดมเงินทุนก้อนใหญ่กลับมา แล้วก็นำเงินนั้นไปพัฒนาโครงการใหม่ที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ซึ่งวิธีนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยเฉพาะในตลาดญี่ปุ่นครับ แต่พัฒนาการที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการไปจับมือกับ BlackRock ซึ่งเป็นบริษัทจัดการลงทุนที่ใหญ่ระดับโลกเลย การร่วมมือครั้งนี้ถือเป็น game changer ครั้งสำคัญเลยครับ เพราะ BlackRock เข้ามาร่วมลงทุนเพื่อเร่งสปีดการขยายโครงการโซล่าในประเทศไทยแบบก้าวกระโดด แล้วเรื่องราวของ สอง ธุรกิจที่แตกต่างกันสุดขั้วนี้ มันสะท้อนออกมาในการประเมินมูลค่าของบริษัทได้ยังไง เอาละครับ ตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันน่าติดตามขึ้นไปอีกระดับเลย โอเค มาดูตัวเลขที่น่าสนใจมาก ๆ กันหน่อยครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เท่า ตัวเลขนี้คืออะไร มันคือค่า price to book value หรือ พี บี วี นะครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือตลาดมองว่าสินทรัพย์ของบริษัทเนี่ยมีแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าตามบัญชีเท่านั้นเอง พูดอีกอย่างก็คือเหมือนกับว่าเรามีโอกาสซื้อของราคา หนึ่ง บาท แต่จ่ายเงินแค่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ โอ้โห มันถูกมากเลยนะครับ การที่มูลค่ามันต่ำขนาดนี้เนี่ย เราสามารถมองได้ สอง มุมเลยครับ มุมแรกคือสไตล์วอร์เรน บัฟเฟตที่เรียกว่าการลงทุนแบบก้นบุหรี่ คือซื้อของถูกสุดๆ นั่นเอง ส่วนอีกมุมก็คือสไตล์ปีเตอร์ลินช์ที่มองว่าเป็นหุ้นสินทรัพย์แฝง คือมีของดีมีมูลค่าซ่อนอยู่ข้างใน แต่ตลาดยังมองไม่เห็นนั่นเองครับ พอเราลองเอาไปเทียบกับบริษัทอื่น ๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลย คือตลาดให้ค่า CHOW พอๆ กับบริษัทเหล็กอื่น ๆ เลยครับ แต่ให้ค่าน้อยกว่าบริษัทพลังงานอย่างกุนคูมาก นี่แสดงให้เห็นว่าตลาดมอง CHOW เป็นแค่บริษัทเหล็กที่กำลังมีปัญหา ไม่ได้มองว่าเป็นบริษัทพลังงานที่กำลังจะเติบโตเลย แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วแผนการใหญ่ที่จะมาช่วยปลดล็อกมูลค่าที่ซ่อนอยู่ และผลักดันให้ CHOW กลายเป็นบริษัทพลังงานเต็มตัวเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ นี่คือเป้าหมายที่ท้าทายมาก ๆ ของบริษัทครับ นั่นคือการสร้างพอร์ตโครงการพลังงานหมุนเวียนให้ได้ถึง พัน เมกะวัตต์ หรือถ้าเรียกให้ยิ่งใหญ่ก็คือ หนึ่ง กิกะวัตต์นั่นเอง ซึ่งแผนนี้จะสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยเสาหลักสำคัญหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมทุนกับ BlackRock โครงการโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ในออสเตรเลีย และก็แน่นอนการใช้กลยุทธ์หมุนเวียนเงินทุนที่พิสูจน์มาแล้วว่า work เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตต่อไปครับ แต่แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันคือเรื่องราวสุดคลาสสิกที่มาพร้อมกับความเสี่ยงสูง และแน่นอนว่าอาจจะมาพร้อมกับผลตอบแทนที่สูงมากเช่นกัน ถ้าจะให้สรุปนะครับ โอกาสก็คือการได้เข้าลงทุนในบริษัทที่อาจจะกลายเป็นผู้นำด้านพลังงานในอนาคต ด้วยราคาที่ถูกมากๆ แถมยังมีงบการเงินที่แข็งแกร่ง และมีพาร์ทเนอร์ระดับโลกหนุนหลัง แต่ในทางกลับกัน ความเสี่ยงก็คือธุรกิจเหล็กเดิมอาจจะยังเป็นตัวถ่วงต่อไป และโครงการใหญ่ ๆ ในต่างประเทศก็อาจจะเจอปัญหาหรือความล่าช้าได้เช่นกัน และสุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดของ CHOW เนี่ย มันก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่กับการเปลี่ยนผ่านไปสู่อนาคตครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆไว้ให้เราต้องไปขบคิดกันต่อว่า ยักษ์ใหญ่แห่งวงการเหล็กรายนี้ จะหลอมอนาคตใหม่ด้านพลังงานได้สำเร็จจริง ๆ หรือไม่